อ่ะตอนนี้อยู่ที่สถานีโอกาจิมาจินะครับ ก็ กำลังต่อคิวซื้อขนมแพนด้า นี่แพนด้ายากิ ผมเห็นคนเขาต่อคิวเมื่อวานคนเยอะมากแล้วกลิ่นมันหอมมากก็เลยว่าสักหน่อยนะว้าวมันมีหลายไส้นะ มีคัสตาร์ด มีช็อกโกแลต มีคาราเมล ให้ให้ให้เส้น
ノープラシ
อ่ะหนู
はい、会計ろっぴゃくえんです。
ให้
スタンプカード使われますか？はい、じゃあダブルポイントです。
ให้ ให้ ありがとうございますเขาให้การ์ดสมาชิกสแตมป์มาให้ด้วยว่ะ
ありがとうございます。
กูคงไม่ได้มาซื้ออีกแล้วอ่ะ ใครอยากได้บอกกูนะ เดี๋ยวกูส่งให้ นะ คาราเมล ตอนแรกคิดว่าแป้งเขาจะกรอบแป้งแม่งนุ่มมาก อร่อยแต่ว่า <coughs> ไม่ได้recommend ขนาดนั้นอะ ตอนนี้ อยู่เพิ่งออกมาจากโรงแรมนะครับ ไปแวะเก็บคงเก็บของมา แล้วก็ว่าจะไปเดินดองกี้ซะหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะเลยไปที่ตึกม่วงนะครับ คือว่ากันว่าตึกม่วงเนี่ยเป็นของที่เป็นตึกที่แบบมีสินค้าขายแบบถูกราคาถูกมาก ว่ากันว่าหลายๆอย่างถูกกว่าดองกี้ก็เลยว่าจะเช็คดองกี้ก่อน ผมว่าผมอยากจะซื้อรองเท้า ไอ้ Converse ให้พ่อผมว่ะ พวกนี้เหมือนจะเป็น made in Indonesia หมดเลยนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงนะ ก็พันกว่าบาท มีหลายไซส์หลายคู่หลายสี แต่ว่าตัวเด็ดของมันจริงๆ คือข้างในเว้ย จะมี Vans Japan ไหมวะ ปกติแล้วจะมี Vans Japan แต่ไม่มี
ああ。
はい
よかったら上もあります。
はい
上はナイキ、アディダス、ニューバランスのupstairs です。
อ่า อ่าはい
ここコンバース。
อ่าはいはいありがとうございますเขาบอกว่าข้างบนมี Nike Adidas อะไรอีกเยอะนะครับ ให้ขึ้นไปดูได้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วผมชอบ ตัวนี้นะ แต่ว่ามัน มันสองหมื่นสองหมื่นสองอ่ะ นี่ครับครั้งที่แล้วผมก็ซื้อพ่อให้ผมผมสิบปีที่แล้วเออสิบปีที่แล้วผมซื้อสีดำให้เขาครั้งแรกที่ผมมาญี่ปุ่นอ่ะผมซื้อสีนี้ให้เขาครั้งที่แล้วอ่ะสองพันยี่สิบสองผมซื้อสีนี้ให้เขาแล้วเขาไม่เคยใส่เลยเว้ยไม่รู้มันไปไหนผมไม่เคยเห็นเขาใส่อีกเลยไม่เคยเห็นเขาใส่เลยแม้แต่ครั้งเดียวไอ้คู่สีดำเนี้ยที่ซื้อเมื่อสิบปีที่แล้วยังอยู่ไหมก็ยังอยู่ครับเขาก็ยังใส่ก็ล่าสุดก็เห็นเขาเอามาซักแล้วก็ตากเอาไว้แล้วก็ยังไม่ได้แตะอีกเลยผมว่าเขาคงชอบสีนี้แหละเนี่ยครับ Made in Japan นะครับ เผินผมเห็นคนเล่น Converse เขาไม่ค่อยเล่นอเมริกาเขายังเล่นอยู่นะ Made in ยู เอส เอ แต่มันหายากมากครับส่วนใหญ่เขาก็เริ่มหันมา Made in Japan กันบ้างครับเฮ้ยร้านนี้ก็ดังนะราเมงนกเป็นราเมงนกเป็ดน้ำ คนต่อคิวอย่างเยอะ แบบเยอะมากเจอดองกี้แล้ว ควรซื้อกลับไปดีไหมวะคือผมเคยซื้อไปรีวิวแล้วนะ พันกล่องพันกว่าเยนว่ะ ไอ้ที่นี่แพงมากนะ แต่มันเป็นรสพิเศษหรือเปล่าวะผมไม่เคยเห็นรสนี้เลยอะ แต่แพงมากนะถุงละห้าร้อยกว่าเยนอะปกติผมเห็นถุงละสองสามร้อยเยนมั้งไปไปเดินไปตึกม่วงกัน อุ่น ตึกม่วงต้องเดินไปทางโน้นนะครับ คือสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะตึกม่วงไปยังไงใช่ไหม มึงพิมพ์ภาษาไทยเลยเว้ยใน Google Map อะ ตึกม่วงเออแม่งขึ้นให้เลยเว้ยพิมพ์คำว่าตึกม่วงอะภาษาไทยตึกม่วงอะเออแม่งพาไปเลยหาเดินกลับ เราไปแวะอิชิรันราเมงกันไหม ราเมงข้อสอบ โอ้กูอยากกินอุนางิมากเลยเว้ยวันนี้กูไปเจออุนางิเฮ้ย พันหกร้อยเยนเฮ้ยกินได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูตึกม่วงก่อนแล้วกันค่อยกลับมาดูของกินคือไอ้เหี้ยข้าวปลาไหลอ่ะที่ Tokyo Station ที่วันนี้ผมไปสั่งข้าวกินมาที่สถานี Tokyo อ่ะแม่ง สี่พัน เยนห้าพันเยนเริ่มต้นที่สองพันแปดร้อยเยนอย่างเงี้ยแพงสัตว์ เดิมที่ตึกม่วงมันคือไอ้ตึกตรงหัวมุมนี่นะครับแต่ว่าเขาเหมือนเขาทำตึกใหม่อยู่อ่ะเดี๋ยวเราไปอีกสาขาหนึ่งมันอยู่ใกล้ๆกันตรงข้างหลังก็เป็นตึกที่สอง อันนี้เป็นตึกที่สามนะครับ เดี๋ยวพาไปสองสาขาเลยก็ได้มันอยู่ใกล้กันไปสาขาที่สามก่อน ถึงแล้ว นั่นแหละตึกม่วง Special Price เหมือนสาขานี้เขาเน้นแบบ พวกเครื่องประดับแว่น แล้วก็แบบกระโปรงกระเป๋านี่แหละอันนี้คือสาขาที่สอง ตึกม่วง ปกติแล้วก็ จะมีน้ำหอมน้ำหอมขนมขนมเขาก็ไม่ค่อยจะมี อุ้ย เชี่ยมันหวาน เชี่ยมันยาก
お子様のおやつに、ちょっとした晩ご飯のおかずに。
มันย่าง สำหรับคนที่ซื้อไม่เป็นนะผมชอบไอ้ที่มันเป็นเกรียมๆดำๆอ่ะ ยิ่งตรงไหนที่ดำอ่ะน้ำตาลมันยิ่งเป็นแบบคาราเมลไลซ์ แล้วมันจะหวานมากเว้ยนี่ไง เนี่ยถูกกว่าเมื่อกี้อีกสามร้อยสี่สิบเก้ามีเซมบงเซมเบ้เต็มเลยนะ อุปกรณ์ชาเขียวเต็มไปหมด หอยเชลล์โฮตาเตะย่างเอาเรื่องอยู่นะแต่อย่างว่าแหละอาหารทะเลแม่งแพงเก้าร้อยมิล เฮ้ย ปกติผมเจอแต่หกร้อยวะน่าจะอันนี้แหละมั้งที่ผมก็อยากกินซื้อไปแล้วกันนะหกร้อยกว่าเยนเองเนี่ยอย่าลืมนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวเขาให้แค่คนละหนึ่งลิตรนะครับถือเข้าประเทศไทยได้โอ้ สึเคโมโนะผักดอง ผักอันนี้เหมือนเป็นแตงกวาเลยไม่รู้อร่อยสีม่วง อืมแต่ข้อดีคือที่นี่มีพนักงานคนไทยนะครับ คุณสามารถถามหาพนักงานคนไทยได้เลยแล้วก็ปรึกษากับเขาได้เลยครับว่าอยากจะได้อะไรไอ้นี่อยู่ตรงไหนไอ้นั่นอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคือสามารถพูดถามได้เลยครับตึกม่วงมีพนักงานคนไทยนะครับผมจะเจออยู่คนหนึ่งมั้งเขาก็ถามเหมือนพูดภาษาเป็นภาษาไทยเบาๆว่าแบบเหมือนไม่แน่ใจว่าผมเป็นคนไทยหรือเปล่าก็พูดแบบ มีอะไรให้ช่วยได้นะคะแต่แบบพูดเสียงเบามากอะไรเงี้ยเออนี่ของฝากยอดฮิต เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยสินค้าขายดี หนึ่งพันเก้าสิบเก้าเยนอันนี้เป็นรสใหม่ รสซากุระ เสร็จแล้ว uh, how much?
สี่えーっとごひゃくごじゅうえん。
โอเค ตามหาชิรันราเมงทริปนี้ยังไม่ได้กินเลยไม่รู้จะมีคนหรือเปล่าแบบเดี๋ยวนี้เห็นเขาว่ามันไม่ค่อยมีคนต่อคิวแล้วนะ เราเดินเลยมามันมีอีกร้านหนึ่งชื่อว่าอิปุโดราเมงนะครับเขาว่ากันว่าร้านนั้นคือสุดยอดすみません終わりますか
入れますよ。
はい
中の食券
はい
ただいま発券中です。
こちらでお待ちください。
ตัวราเมงแล้วเพิ่มชาชูด้วย ให้
にじゅうさんばんご利用ください。
はい
いらっしゃいませ。ご来店ありがとうございます。
はい
お客様前失礼します。
はい
お待たせします。
อยู่ในร้านแล้ว ที่แม่งโคตรแคบเลยว่ะ แน่นตัวกูมากเลยหรือว่าตัวกูใหญ่ไปวะ อ่ะอิ่ม ตอนกูไม่กินก็ไม่มีใครกิน แต่ผมว่าข้อดีของอิชิรันแล้วกันที่ทำให้ทุกคนชอบก็เพราะว่า คือใครๆมากินก็รู้สึกว่ามันอร่อยก็เพราะว่าเหมือนเราสามารถเลือกน้ำซุปได้ว่าแบบเอาเข้มข้นเอากลางๆเอาน้อยอะไรเงี้ย คือมันเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวที่แบบคุณสามารถเลือก add on ได้แบบเฮ้ยพี่เอาน้ำซุปแบบเข้มๆนะ พี่เอาน้ำซุปเยอะๆนะ พี่เอาเส้นแบบลวกนิ่มๆนะหรือเอาแบบเส้นแข็งๆอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นแหละมันเลยทำให้ทุกคนมาแล้วแบบอร่อยกับมันนะครับด้วยความที่เราสามารถเลือกได้ จานมันใหญ่อยู่นะเนี่ย ดูดิชิจานมันใหญ่มากนะเทียบกับมือกูอะ ดูดิแต่ดูน่ากินอยู่นะแฮมเบอร์กสองชิ้นเฮ้ย ข้าวกินแกงกะหรี่อันนี้ดีกว่าอันนี้คือร้านที่เทลุซังบอกว่าอร่อยมากนะครับฮัมเบอร์กคาเลเมนูเขามีน้อยมากครับชิมเส้นใช่ ใช่ ใช่ คาเลแกงกะหรี่ชื่อดังที่เพื่อนคนญี่ปุ่นผมแนะนำให้ทั้งสองคนเลยนะเพราะบอกว่าแบบเอ้ยร้านเนี้ยอยู่ต้องกินนะอะไรเงี้ยผมก็แบบเออโอเคจริงๆแล้วผมเคยกินตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเว้ยอร่อยราคาคัตสึคาเรนะครับหกร้อยห้าสิบเยน มันเหมือนมันจะเป็นจานใหญ่ว่ะ หกร้อยห้าสิบเยนนะนะ เชี่ยดูตอนแรกกูนึกว่าหกร้อยห้าสิบเยนมันแบบจะเป็นจานเล็กเว้ยนมเย็นไฮอาริกาโตโกไซมัส ไปแล้วนะ อิ่มแล้วไปเดินต่อ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ลานจอดรถแก๊งสเตอร์ที่มีแต่แก๊งสเตอร์มานั่งดูดบุหรี่ กูก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นนี่ก็เย็นแล้วแหละเดี๋ยวไว้เจอกันตอนมืดแล้วกันนะไม่รู้จะตอนนี้เว้ยกูกำลังจะลงลิฟต์ไปที่สถานีอุเอโนะนัดเจอเทรุซังไว้ที่ตรงนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน bye กลับมาแล้วครับจริงๆแล้วที่ถ่ายว่าเดี๋ยวไปเจอเทรุซังอ่ะคือเจอปุ๊บอะคือฝนมันยังไม่หยุดตกเว้ยแล้วคือไปกินกิวคาคุกันครับเป็นร้านเนื้อย่างที่เมืองไทยก็มีนะเขาเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับประมาณ หกพัน กว่าเยนครับก็ได้เจ้าภาพก็ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับโกจิโซสปาเดชิต้าแต่ว่าหลังจากที่แยกกันแล้วครับรู้สึกว่าไม่ค่อยอิ่มอยากกินข้าวแกงกะหรี่แบบไซส์เล็กอะไรเงี้ยหรือแบบข้าวไก่ไก่ทอดที่เราบ่นบ่นกันหลายวันแล้วก็เลยไปกินเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้เลยไอ้เหี้ยใหญ่สัตว์พันกว่าเยน จริง จริง และตอนนี้ก็คืออยู่เพิ่งแช่ออนเซ็นเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ห้อง relax room ก็ไม่มีใครอยู่เลยครับ ไอ้หนังสือการ์ตูนพวกนี้นี่คือสามารถหยิบอ่านได้นะครับ แต่ห้ามเอากลับบ้านนะ สวัสดีฮะ คืออยากรีวิว เมื่อกี้ไปกินร้านนี้มา นี่ คือมันอร่อยระดับหนึ่งแต่ว่าปัญหาคือมันมี machine สองตู้ใช่ป่ะ คือไอ้เหี้ยเนี่ยแม่ง English only เว้ย อันเนี้ยมันเขียนว่านิฮงโกะเว้ย ไอ้เหี้ยมันมีรูปไง